พี่น้องถามว่าการรักษานี่สามารถรักษาทางไสยศาสตร์ได้หรือไม่ เออไสยศาสตร์พี่น้องนะอิลมุสซะฮีรเนี่ย จริงๆแล้วพี่น้องครับ การรักษาที่ชาโรอนุญาต ด้วยกับรุกยะห์ด้วยกับอัลกุรอานด้วยกับซิกิรด้วยกับอัซการด้วยกับศอลาวาตสิ่งเหล่านี้ถือว่าอนุญาตและตรงตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันหนึ่งรักษาด้วยไสยศาสตร์เนี่ย ทุกไสยศาสตร์แต่รักษาด้วยไสยศาสตร์เล่ง่ายๆอันนี้ ชาโรไม่อนุญาต เนาะถ้าทุกไสยศาสตร์ต้องรักษาด้วยอัลกุรอานรักษาด้วยศอลาวาตรักษาด้วยอาซิกีรรักษาด้วยสิ่งเหล่านี้อันนี้ถือว่าชาโรอนุญาตเนาะเพราะฉะนั้น อ่าเราก็ต้อง ต้องต้อง อะไรเขาเรียกว่าต้องเลือกพี่น้องอืม พอไปถึงปั๊บเล่เทียนตาเท่าเข่งนะ เออเล่ซ้ายจิ้นตกวิน เล่ซ่าวันนี้ซ่าไม่ใช่ตรงตามสุนนะห์นบีเลยนี่พี่น้องนี่นี่ฮ่าเราก็ตัดออกซะแล้วเนาะพี่น้อง นะแต่ถ้ามันรักษาด้วยอาลิฟลามมีมซาลิกันกิตาบูลาไรบาฟีอายาตกุรซีหรือศอลาวาตอะไรต่างๆอันนี้ถือว่า อนุญาตตามหลักศาสนา ส่วนหมอพี่น้องครับ ถ้าเรียนไสยศาสตร์กันได้ไหม อ้าวถึงหมอมังเลยเนาะนะ ตรงนี้เนี่ยอุลามะมีความเห็นขัดแย้งแตกต่างนั่นพี่น้องอินมุสซิฮรีอินมุไสยศาสตร์นี่ส่วนหนึ่งอุลามะตัดไปเลยฮารามเรียน อ่านะไม่อนุญาต แต่อุลามะอีกกลุ่มหนึ่งยึดถือว่าอนุญาตให้เรียนได้เขาเรียกว่าเรียนเพื่อแก้ อ่านะถ้าไม่เรียนรู้แต่เดี๋ยววิธีแก้จะเคไม่ได้เกไม่ถูกอ่าเรียกว่าเนี่ย เรียนเพื่อที่จะเกไม่ใช่เรียนเพื่อที่จะนำมาใช้ อ่านี่ก็คือส่วนหนึ่งของอุลามะบอกว่าเรียนได้นะเพื่อที่จะได้รู้ว่าโอ้ถ้ามันมาพันนั้นเนาะต้องเกพันนี้ถ้ามาพันนี้หากก็ต้องเกพันนี้มาพันนั้นต้องเกพันนั้น นะนี่อยู่ทำกลางของอ่าความเห็นที่ขัดแย้งแตกต่างของอุลามะ เอาเลยเราไปหาหมอได้ไหมพี่น้องที่ก็ลาว เนาะ ไปหาได้พี่น้องสำหรับคนที่เป็นอะห์ลีเชี่ยวชาญชำนาญ ในเรื่องแก้คุณแก้ไสยศาสตร์ต่างๆต้องเป็นอะห์ลีนั่น อ่าไม่ใช่มือสมัครเล่นพี่น้องนะเอ๊ะไม่รู้ของปลอมของแท้ เออเล่ถูกตาเต่าเข่งนะเทียนตาเต่าเข่งตั้งเอ๊ะไม่รู้ว่าไอ้นี่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่อะห์ลีมาเฮดเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องนั้นจริงๆพี่น้องครับ เนาะที่มาโชว์เลยเนาะอันนี้ก็อนุญาตให้เราไปรักษาได้เนาะแต่ทางนั้นและทางนี้พี่น้องอย่าลืมว่าเราต้องอยากกินต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลบมาทราบว่าพอขึ้นได้โมว่าคนนั้นเลยทำฉันลบมาเครียดนอนไปรับความทำขึ้นบางผลพี่น้อง <laughs> สาว่าอยู่ได้อยู่นี่นะพอลบลบมาถึงเขาว่าคนนั้นเลยว่ามาชาอัลลอฮ์อยากลังพังผลนะ ไม่ได้นั่นพี่น้องด้วยจัญญาบันของหมอพี่น้อง ในกีตาบบิเจริมีเนี่ยชะรออีกโนะเนี่ยอธิบายว่า ไม่อนุญาตถือว่าฮารัมบนหมอนี่พี่น้อง ที่จะไปบอกว่านายก็โทกยินตรงนั้นนางข้อโทกพลวกตรงนั้นนายข้อเพื่อนทำพันนั้น ไอ้นี่ถือว่าฮารัมไม่อนุญาตที่จะบอกต่อผู้ป่วย ไอ้เราลาวที่ไปข้าไม่ยอมพี่น้องที่ไปห้ามม้วนเจียโมว่าเดี๋ยวผมทุกพลวกเออพี่น้อง อ่าไอ้คนท่านมาให้ใครของเขเรานั้นอ่าเนี่ยเราไปห้าก็เจียวตรงนั้นเลยเนาะแต่ถ้าโม่ไหนไม่บอกอ่าละมันเปล่า <laughs> ไม่เท่โม่นี้ว่ะ ไปหาโม่โดชาดมันแม่นเป๊ะๆเลยอ่าเนี่ย ไอเราก็มีส่วนผิดด้วยพี่น้องเพราะฉะนั้น เราไปหาหนึ่งผู้ที่เป็นหมอพี่น้องไม่ต้องบอกว่าเคยทุกข์อะไรเคยทำอะไรเนาะเป็นยินเป็นชัยตันเป็นปลวกเป็นอะไรไม่ต้องบอกทำน้ำไปให้ทำสารไปให้ต้นอ่อนน้ำนั้นไปอาไปและข้อดุอาอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาให้ให้จบ อ่านั่นไงโอเคนั่นพ่อพี่น้อง แต่ถ้าไปบอกขันหลาวเพ้อเพ้อก็ดีชีริกกับพลวกลังบานเลยที่นั่นพลวกนี้เล่นๆนะ ไปจ้างรถดันมาตินะ ไปยึดมันอยู่ว่าปลวกมันบริเบกัส ไปกันใหญ่พี่น้องเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องตรงนี้ว่า ถึงแม้เราจะอนุญาตให้เรารักษาได้เนาะตามหลักการศาสนาโดยวิธีการที่ถูกต้องตามสุนนะเนี่ย ทางนั้นและทางนี้เราจะต้องยึดมั่นเอียติกัดพี่น้องให้ มันคงอย่าไปชิริกกับสิ่งเหล่านั้นเนาะวัลลอฮุอาลัม